ตอนนี้หกโมงกว่าแล้ว แต่พอดี เก็บบัตรตันครับ อ่ายังเหลืออยู่ นะ นี่ก็ยังเหลืออยู่ ถุงมด <laughs> ถุงมด โอ้ย โอ้ ครับอ้าว ไม่โฟกัส นะครับอันนี้ก็คัด ตัวเจ๋งๆนะครับ นี่นะครับ เจ๋งๆทั้งนั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบ ประมาณสิบสองกระสอบครับ ในหลุมนี้นะครับ หลุมนี้ เหลือหันทำกับกระสอบกว่าๆนี่เนาะ พอดีไอ้ตรง หู ไอ้นั่นน่ะ ปากป่องควันออกนั่นตรงนั้นนะฮะ มันไหม้บ่หมดอ่าอันน้อยๆนะฮะขนาดไว้ อ่าตั้งรูปมันนะฮะไหม้บ่หมด อ่าก็เลยทำสักประมาณกระสอบหนึ่ง แล้วก็เสียหายนี่ทำสักสองกระสอบ สองกระสอบกว่าๆถ้าเต่านี้นี่ถ้าเผาสมบูรณ์แบบนี่ก็จะประมาณ สิบห้ากระสอบได้ นะฮะ สิบห้ากระสอบได้ นะครับเพราะเป็นกระสอบใหญ่ นะ ตรงนี้นะครับก็เป็นทาน เหมาะๆทั้งนั้นนะครับดังก้องก้องแก้งแก้งหมดเลย <laughs> แต่ว่าตัวนี้ตัวนี้เป็นเปลือกนะครับ เปลือกเปลือกหนาๆอย่างเงี้ยอ่าตัวนี้นะฮะ เปลือกหนาๆแต่ตัวนี้เป็น ใบเป็นนั้นมันเป็นต้นมัน อ่าเอาเออ เอาแสงให้หน่อยอ่ะ ค่ำละ หกโมงกว่าละ อ่า นี่โอ้โห ดูนะครับ อันนี้เปลือกเปลือกมันนี่ความจริงแข็งนะครับเนี่ยเปลือกของเนี่ยนะ เนี่ย นี่ อ่าอันนี้ก็ผมมันจะแยกไว้ติ่งเนาะ อ่าแล้วไอ้ตัวนี้ อันนี้บาจบ นะครับเดี๋ยวก็เอาไปเผาต่อนะครับแต่เอาไว้ตรงอ่าปากลมครับไว้ปากลมตรงนั้น เหลือตรงนั้นวันพรุ่งนี้หา กระสอบมาใส่ ประมาณกระสอบหนึ่ง รวมๆกันจริงๆแล้วเนี่ยประมาณสิบห้ากระสอบนะฮะเตานี้ ที่คาดการไว้นะครับ สิบห้ากระสอบได้ ชัวร์ๆเลย ครับผม ก็อันนี้ก็สำเร็จไป หนึ่งเตา การทดลอง เตาแบบนี้ครับ อันนั้นก็เตรียมมาไว้ละไม้นะ ไม้เล็ก อันนี้ไม้กลาง อันนี้ไม้ใหญ่ อ่าไม้ใหญ่นะตัวนี้เตาต่อไปจะใช้ไม้ใหญ่นี่เผา มันก็จะได้ถ่านที่ดีขึ้นแหมนะครับ อันนั้นเป็นไม้ อ่าขนาด น้อยขนาดกลาง ไม้ขนาดนี้ยังไม่ได้เผาเลย อ่าไม้จะไม้ขนาดนี้เป็นส่วนใหญ่ เนี่ย อ่านี่นะครับเตรียมไว้ละ ครับวันนี้ อ่าที่ สรุปนะครับในเรื่องการเผาถ่านแนวนอนเผาถ่านแบบโบราณนะครับ ตรงนี้นะครับใช้เวลา ทั้งหมด สี่สิบแปดชั่วโมง นะครับผมปิด ผมว่าจะเอาสามสิบชั่วโมงแต่บัตัน พอพอดีวันนั้นมันกะว่าสามสิบชั่วโมงนะมันจะพอดีเลยเต่านี้นะครับ จะเออมันจะว่าสามสิบเอ้ยห้าสิบชั่วโมง อ่าจะได้อยู่สี่สี่สิบแปดชั่วโมง อ่าสามสี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงสองวันนะครับอืม สี่สิบแปดก็จะเอาห้าสิบชั่วโมงนะฮะ แล้วพอดีวันนั้น ติดภารกิจด่วนนะครับ อ่าพอดีมีทางวุฒิสภาสวเปิดเข้ามาอ่าผมกำลังจะไปต้อนรับเปิ้นนะครับที่ บ้านนงวัว เนี่ยเลยหน้าเต่าก็เลยบะซุกอะครับ ต้องปิดก่อนอะผมต้องปิดเตาก่อนเนี้ย น้ำส้มควันไม้ได้สี่สิบลิตรนะครับน้ำส้มควันไม้ได้สี่สิบลิตร อ่าอันนี้นะครับเตาขนาดนี้นะครับได้น้ำส้มควันไม้สี่สิบลิตร แล้วก็ ถ้าเผาสมบูรณ์แบบนะครับ ดูแลสมบูรณ์แบบจะได้ประมาณสิบห้าถุงสิบห้ากระสอบนะครับ เต็มเต็มนะอันนี้ถ้าถ้าเย็บปากถุงทำอย่างนึงก็ต้องใส่ทำน้อยหนึ่งนะครับ จริงๆก็ต้องใส่เอาเหยาะทำน้อยน้อยหนึ่งนะครับนี่ทำน้อยหนึ่ง แต่ถุงนี้มันใหญ่นะครับถุงมันเป็นถุงอาหาร ถุงอาหารเป็ดไม่ใช่ถุงปุ๋ยนะ ถ้าถุงปุ๋ยนี่มันจะน้อยกว่านี้หน่อยนึง ในถุงอาหารมันจะใหญ่นะครับอาหารเป็ด นะ อ่ะ วันนี้คลิปนี้ นะครับก็มาพูดในเรื่องของการเผาถ่านมาสรุปเรื่องการเผาถ่านครับวันนี้เตาแนวนอนรูอากาศรูเดียวนะครับรูเดียวเท่านั้น อ่าต่อไปผมทำไว้ตรงนั้นนะครับอ่าตรงนั้น อ่าตรงนั้นนี่ห้ารูนะครับตรงนั้นห้ารู อ่าแล้วก็ปล่องออกเนี่ยมีสองสองปล่อง อ่าปล่องน้ำส้มควันไม้นะครับปล่องลมอ่ะ มันค่ำละ อ่า อันนี้ปล่อง รูเดียวนะฮะปล่องลมรูเดียวปล่องเข้ารูเดียว อ่าบังคับยากหน่อยอันนั้น อ่าลมเข้าห้ารูแล้วก็รูออกสองนะฮะ ครับอันนั้นก็จะเป็น อ่า อี พี ต่อไปครับสำหรับ อี พี นี้ครับ ก็ รุจิสมบัติ ก็สรุปไว้แค่นี้นะครับผมก็ท่านใดจะเผาถ่านหรือว่าจะอยากจะไปเรียนเผาถ่านอืมท่านที่ เป็นเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดที่ขอเข้ามาดูและก็เข้ามาเรียนรู้เรื่องการเผาถ่านนะครับ ขอเลื่อน ขอเลื่อนไปก่อนนะครับ เพราะว่าตั้งแต่เดือนหน้านี้ไป จนถึงเมษาเขาห้ามเผา นะครับ ผมก็ต้องหยุดไปก่อนนะครับ ที่นัดกันไว้ประมาณกุมภานี้ กลางเดือนกุมภา ขออนุญาตนะครับ ไม่รับ ยังไม่รับนะครับณตอนนี้ขอให้ผ่านพ้นเดือนเมษาไปนะครับ ผมจะ เปิดอบรมนะครับ ก็ฝากบอกสมาชิกทุกท่านด้วย สำหรับวันนี้ครับผมก็ขอขอบคุณกับทุกท่านใน Facebook ต้านภัยหนาวและก็รุจิChannel ครับผมสวัสดีครับ